สวัสดีครับ วันนี้ เดี๋ยวมี ไปซื้อรถ BMW r9T ที่เชียงใหม่นะครับ ไปขึ้นหน้าหนาวพอดี ก็ถ้าออกกรุงเทพก็ออกตอนกลางคืนครับ ออกตอนคืนไปถึงก็นัดไว้พรุ่งนี้ 10 โมงเช้า ก็น่าจะถึงพอดีครับ ขับไปด้วยพักไปด้วยเรื่อยเปื่อยครับ
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and fight and die for the things you know you.
เดี๋ยวหาน้ำเย็นๆมากินก่อนนะครับ ตอนนี้อยู่ เลี่ยงเมืองนครสวรรค์นะครับ แวะเซเว่นเขาหน่อย เจ็บหัวเข่า เจอจ้า เอาไหนดีวะ เฮ้ย โอ้ เอา อืม เนี่ย ถึงเรียบร้อยครับ ฮัลโหลครับถึงแล้วครับ รถจอด ใช่ ยังไม่ได้ไปทางไกลเลย ยังไม่ได้โอนเป็นไป ออกไปพัทยา รถใหญ่ ก็ ไว้ผมหน่อย มีดจ้ามีด โอ้โห นี่สวยจังเลย มีดหมอ
นี่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้40 บาทครับ
มีดปอกผลไม้เหรอครับ
ครับบอกเลย
แล้วอันนั้นมันคืออะไรอ่ะ
เนี่ยไม้เสียบพริกเสียบบาร์บีคิวเสียบอะไรย่างอะครับทอดเทิดจิ้มได้
อ๋อเหรอ
มันเป็นสแตนเลสครับ
ไม้เท่าไหร่อ่ะ
อันละ40เหมือนกันครับ
สแตนเลสแท้หรือว่าชุบสแตนเลสครับ
แท้ครับ เป็นสแตนเลสแท้เลยครับเนี่ย
สแตนเลสแท้ต้องไม่ดูดแม่เหล็กนะ
นะครับใช่ครับ แต่ผมก็ไม่มีแม่เหล็กลองนะ
ลองเลยลองเลยอยากรู้
ไม่มีเหมือนกันน่ะเขาบอก ที่อยุธยาเขาบอกแท้มาน่ะ
<laughs>
เขาบอกแท้มาไอเราก็ไม่รู้อะเนาะ
อย่างนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนั้น300ครับ
โอ้มี
ดีอย่างนี้
มีดหั่นเนื้อใช่ไหม
ใช่ครับหั่นเนื้อหั่นหมูหั่นอะไรครับ เขาบอกมาน่ะว่าแท้
อืม
แต่ผมก็ไม่ได้เอามาเหล็กมาดูสักที
อืม
อันนี้เป็นเลสแท้นะเป็นสแตนเลส อันนี้ก็สแตนเลส
อันเท่าไหร่ครับนั่นนะ
40เหมือนกันครับ
อืม คือถ้ามันนี่เพราะว่ามันบางทีกลัวมันเป็นสนิมไงเพราะว่าอันนี้
ใช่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 ครับพี่
มันสัมผัสอาหารโดยตรงไง
ครับ
อยากได้อยู่ เสียบเนื้อย่าง
บาร์บีคิว
อันนี้ก็ มีดปอกผลไม้เหรอ
ครับปอกผลไม้ครับ
ผมซื้อของลุงไปอยู่นะมีดใหญ่เลยอ่ะมีดสแตนเลส ใช่ เอาตัวนี้มั้ยเดี๋ยว ดูตัวอื่นด้วยก่อน
ครับ
โอ้ เอาไปดายย่านี้ตำรวจจะจับไหมครับเนี่ย
ไม่จับหรอกครับห่อไปครับเดี๋ยวผมห่อให้ครับ
โอ้ยเข้าบ้าน
เข้าบ้านได้เลยเหรอ
ได้
รีบเข้าบ้านได้ด้วย
ได้ หนักดี
อุ้ยอันนี้ลงลายด้วย
หนักดีเนี่ย
โอ้
โอ้ยแค่นี้ก็ตายแล้วเนี่ย
ขอบคุณครับ
190อุ้ยหนักมือดี จุ๋มจิ๋ม168
350ครับ
สับโครงไก่น่าจะเหมาะ
ครับ นี่อันนี้มันอะไรนะ เนี่ยสแตนเลสแท้ หนัก
มันเป็นตามรูปเลยใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อ
นี่ไม้พยุง
พกยาวกว่า4 นิ้วโดนจับแน่
อันเนี้ยมันไม่จับหรอกยึด แล้วปล่อยเรา
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ไม่มีคมใช่ไหมมี
ไม่มีครับไม่มีคมครับ ไม่มีคม
เสียบเนื้อย่าง เอาตัวนี้แหละมาเสียบย่าง โค้งโค้ง ชุบเปล่า อืม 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 เลยนะ คาราบาวปั่นนะ <laughs> ไม่เคยกินแล้วมันปั่นได้ด้วย ผมก็ไม่รู้ว่ามันปั่นได้ด้วย อืม ปั่นได้เพราะที่นี่คือลำปางใช่ไหม อืม ดีด
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always they need a new replacement. Decentralized, can't
แม่นึกว่าได้ไปเที่ยวต่างประเทศ วิวสวยครับ วิวหน้าแมซอนปั๊มน้ำมันปตท.ตาก ให้ตัวนี้ อ๋อ
Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah.
ครับ ครับ